วันนี้วัน อังคารเนาะแต่ว่าเป็นวันทำงานวันแรกของปีนี้นะครับหวังว่าทุกท่านคงจะ ตั้งตัวได้นะใช้คำนี้ละกันนะว่าเริ่มต้นทำงานปีใหม่นะครับนะดู ภารกิจการงานใดๆก็ขอให้ลุล่วงไป ด้วยดีตามสมควรกันแล้วกันนะครับนะ อ่ะเล่านิทานเลยก็แล้วกันนะครับนะวันนี้นิทานเป็นเรื่องของหมูตัวหนึ่งนะซึ่ง เข้าใจสำคัญตัวผิดนะครับ เรื่องของหมูที่ จะไปท้าสู้กับราชสีห์นะครับเกิดขึ้น เมื่อตอนไหนอย่างไรมีความเป็นมาอย่างไรก็ต้องเท้าความกลับไปถึงตอนที่ พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่พระวิหารเจตวันในกรุงชานกรุงสาวัตถีนะ เจตวันไม่ได้อยู่ในเมืองสาวัตถีนะครับไม่ได้อยู่ในตัวเมืองอยู่นอกเมืองนะครับนะ อันนี้เป็นความประสงค์ของพระพุทธเจ้านะครับที่อยากจะ ให้สร้างวัด อนาถบิณฑิกะเนี่ยไปไปประวารณาว่าจะสร้างวัดให้นะครับ แล้ว พระเจ้าก็บอกว่า ก็ขอให้อยู่นอกเมืองละกันเนาะอย่าไปอยู่ในเมืองเพราะว่าในเมืองสาวัตถีเป็นเมืองใหญ่ แล้วมันมีพวก เจ้าลัทธินะขาใหญ่เดิมๆนะครับพูดง่ายๆนะ ขาใหญ่เดิมๆที่เขาอยู่กันอยู่พระเจ้าไม่อยากไปมีปัญหากับเขานะครับก็ ให้มาหาทำเลอยู่นอกเมืองในที่สุดก็ได้เป็น สวนเจ้าเชษนะ แล้วก็มามาสร้างเป็นวัดเชตวันนะครับนะเรื่องนี้เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะที่มาที่ไปของวัดเชตวันนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยมันยังมีการฟังธรรมที่คือสมัยโน้นเขาไม่ได้ฟังธรรมช่วง เช้าเช้าเหมือนพวกเราเนาะเช้าเช้าหรือกลางวันอะไรนะ บางทีกลางคืนเขาก็เขาก็มาฟังธรรมกันนะครับนะเขาเขาเป็นความนิยมเพราะว่าชาวบ้านพอเขาทำงานทำการเสร็จนะอาบน้ำอาบท่าเสร็จเขาก็จะบางทีก็มาอยู่ มามาฟังธรรมที่วัดตอนกลางคืน ทีนี้วันหนึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยประทับยืนณแผ่นหินแก้วมณีอยู่ใกล้ประตูพระคันธกุฎีก็คือใกล้ๆกุฏิของพระพุทธเจ้านะครับ ได้ประทานสุขโตวาทนะครับคือว่ากล่าวสอนนะนะสอน หมู่ภิกษุแล้วก็เสด็จเข้าพระคันธกุฎีครับ ตอนนั้นเองครับพระธรรมเสนาบดีคือพระสารีบุตรเนี่ยก็ถวายบังคมพระพุทธองค์นะครับถวายบังคมแล้วก็ ไปยังบริเวณของตนนะ พระมหาโมคคัลลานะก็ไปยังบริเวณของตนก็คือไปแถวแถว กุฏินะฮะไปแถวแถวกุฏิของตนเหมือนกัน ไปพักอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงมา หาเดินมาหาพระสารีบุตรนะครับแล้วก็ถามปัญหา พระสารีบุตรก็ได้แก้ปัญหาที่พระโมคคัลลานะถามนะทำให้ชัดเจนดุจทำพระจันทร์ให้ปรากฏกระจ่างบนท้องฟ้านะ แม้แต่บริษัทสี่ก็คืออะไรครับอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีนะก็นั่งฟังธรรมอยู่ด้วยณที่นั้นนะ แล้ว ในที่นั้นเองก็มีพระเถระแก่อยู่รูปหนึ่งครับ เเกิดความคิดแผลงๆขึ้นมาบอกว่า หากเราจะเหมือนกับจะแซวอ่ะแซวพระสารีบุตรเนาะ ด้วยการถามปัญหาในท่ามกลางบริษัททั้งสี่นี้นะ บริษัท บรรดาพุทธบริษัททั้งสี่เนี่ยก็จะได้รู้ว่า ตนเองเนี่ยมันคืออยากโชว์ว่าตัวเองเนี่ยรู้อะไรเงี้ยนะฉลาดเนี่ยนะก็ คือจะให้คนเข้าใจว่าตัวเองเป็นพ่อหูสูตรจะได้มาทำการสักการะและยกย่องตัวเองนะครับจึงลุกขึ้นระหว่าง บริษัททั้งหลายคือผู้คนทั้งหลายนะแล้วก็เข้าไปหาพระสารีบุตรนะยืนอยู่ด้านหนึ่งนะแล้วก็กล่าวว่า ดูก่อนอาวุโสสารีบุตรเนี่ยเรียกแบบ เรียกแบบตีซีมากเลยนะฮะนะข้าพเจ้าจะถามปัญหาข้อหนึ่งกับท่านนะขอจงให้โอกาสแก่เราบ้างขอท่านจงให้การวินิจฉัยแก่ข้าพเจ้าจะโดยอ้อมก็ตามโดยตรงก็ตามนะ โดยการติเตียนก็ตามในการยกย่องก็ตามในการวิเศษก็ตามในการไม่วิเศษก็ตามนะ พระเถระแลดูพระแก่รูปนั้นแล้วก็คิดว่าหลวงตารูปนี้ตั้งอยู่ในความริษยาโง่เขลาไม่รู้อะไรที่ตัวเองพูดเลยจึงไม่พูดอะไรกับพระแก่นั้นนะครับนะ วางพัดวีชนีลงจาก วางพัดลงนะแล้วก็ลงจากอาสนะกลับเข้าไปในกุฏิของตนครับพระมหาโมคคัลลานะเถระก็กลับเข้าไปยังบริเวณของตนเหมือนกัน พวกมนุษย์เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวนะผู้คนก็พากันลุกขึ้นประกาศว่า ขอพวกเราจงจับพระแก่ใจร้ายนี้นะคือรู้ว่าเจตนาพระแก่เนี่ยเหมือนกับจะไปป่วนพระสารีบุตรนะทำให้พระสารีบุตรเนี่ยไม่ไม่อยากปะทะด้วยนะก็เลยกลับเข้ากุฏิไปพวกตนก็เลยอดฟังธรรมนะบอกว่าเนี่ย เนี่ยพระแก่รูปเนี้ยทำให้เราไม่ได้ฟังธรรมอันไพเราะนะ อ่าแล้วก็พากันเดินเข้าไปหานะ พระเถระแก่นั้นเนี่ยก็ตกใจนะหนีไป วิ่งไปแล้วก็ตกลงไปในวัดจักกุดีนะตกไปในส้วมครับนะซึ่งเต็มไปด้วยคูดคูดก็คืออุจจาระนะครับนะ ซึ่ง มัน คือคือเออคือหนีไปทางท้ายท้ายวัดนะด้านหลังวัดแล้วก็ตกลงไปในส้วม เลยลุกขึ้นมาทั้งที่เปื้อน เปื้อนอุจจาระอยู่นะผู้คนเห็นกันดังนั้นก็พากันรังเกียจนะแล้วก็ ไปเฝ้าพระพุทธองค์ครับ พระพุทธองค์เนี่ยทรงทอดพระเนตรเห็นผู้คนเนี่ยมาเฝ้าพระองค์กันที่กุฏินะก็เลยตรัสถามว่า อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายนะพวกท่านมาทำไมนอกเวลานะ ผู้คนก็พากันกราบทูลเรื่องราวที่เกิดให้ทรงทราบนะครับพระศาสดาก็ทรงตรัสนะบอกว่า อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายภิกษุแก่รูปนี้พยอง ไม่รู้กำลังของตนนะ ทำตนทัดเทียมกับผู้มีกำลังมากแล้ว ต้องทำให้ตัวเองเปื้อนคูดนะฮะเปื้อนอุจจาระ นั้นไม่ใช่เพิ่งทำในบัดนี้เท่านั้นแม้เมื่อก่อนนี้ภิกษุแก่เนี่ยก็เคยพยองไม่รู้กำลังของตนแล้วก็ตีเสมอผู้ที่มีกำลังมากจนกระทั่งตัวเองนั้นต้องเปื้อนคูดมาแล้วนะครับนะ ฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาได้ฟังดังนั้นก็ทูลอาราธนานะให้ทรงตรัส เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยนะ พระพุทธองค์ก็ทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าดังนี้ครับบอกว่า เมื่อครั้งอดีตชาติเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสีนะครับ ในชาตินั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์เนี่ยเกิดเป็นราชสีห์อาศัยอยู่ในถ้ำซึ่งอยู่ในภูเขาใกล้หิมวันตะประเทศนะฮะหิมวันตะประเทศก็คือป่าหิมพานต์ที่เรารู้จักกันเนาะ ในที่ไม่ไกลภูเขานั้นมีสุกรเป็นอันมากนะ อาศัยอยู่ในสระ ริมสระแห่งหนึ่งนะครับนะ พระดาบสทั้งหลายก็อาศัยสระนั้นนะ อยู่ด้วยเช่นกันนะก็คือพระดาบสเนี่ยก็อยู่บนบรรณศาลานะครับ อยู่มาวันหนึ่งราชสีห์ ได้ฆ่าสัตว์อันมีกระบือแล้วก็ช้างเป็นต้นนะฮะ เคี้ยวกินเนื้อจนอิ่มหนำเพียงพอแล้วก็ลงไปยังสระน้ำนะเพื่อดื่มน้ำแล้วก็กลับขึ้นมา ขณะนั้นเองสุกรอ้วนตัวหนึ่งนะเที่ยวเดินหาอาหารอยู่แถวริมสระน้ำนั้นนะ ราชสีห์ก็ไปเห็นสุกรอ้วนตัวนั้นเข้านะเลยคิดว่า ไว้สักวันหนึ่งนะเราจะจับเราจะกินเจ้าสุกรตัวนี้นะแต่ถ้าวันนี้มันเห็นเราเข้านะก็จะกลัวแล้วก็ไม่กล้ามาแถวนี้อีกนะ ด้วยความที่ราชสีห์นั้นกลัวว่าสุกรตัวนั้นจะไม่ เอ่อไม่วนไม่ไม่กลับมาหากินแถวแถวสระนั้นนะฮะก็เลยขึ้นจากสระน้ำแล้วหลบไปสักข้างหนึ่งครับเดินหลบไป สุกรเห็นราชสีห์หลบหน้าตัวเองนะก็คิดว่าราชสีห์นี้พอเห็นเราเข้าก็ไม่ไม่เข้ามาใกล้เราเห็นทีจะเป็นเพราะว่ากลัวเราเป็นแน่แท้นะ วันนี้แหละนะเราควรจะต้องต่อสู้กับราชสีห์นี้ แล้วคิดได้ดังนั้นก็ชูหัวขึ้นมาร้องเรียกราชสีห์บอกให้มาสู้กันนะโดยการกล่าวบอกว่า ดูก่อนสหายเอ๋ย เราก็มีสี่เท้าท่านก็มีสี่เท้าเช่นกันนะ กลับมาสู้กันก่อนเถิดสหายนะหรือว่าท่านกลัวเราจึงหนีไปอย่างนั้นนะ ราชสีห์ครับได้ฟังคำท้าของสุกรนั้นจึงกล่าวว่า ดูก่อนสุกรผู้เป็นสหายนะ วันนี้เราขอไม่สู้กับท่านนะแต่จากนี้ไปอีกเจ็ดวันจงมาสู้กันในที่นี้แหละนะแล้วก็จากไปครับสุกรนั้นแหมเบิกบานรื่นเริงบันเทิงใจมากเลยนะวันนี้นะ บอกว่าเราจะได้สู้กับราชสีห์นะกลับมาเล่าเรื่องทั้งหมดให้พวกปวงญาติของตนฟังครับนะ พวกญาติญาติของสุกรตัวนั้นได้ฟังแล้วก็พากันตกใจกลัวครับ กล่าวขึ้นว่า เจ้า กำลังจะพาพวกเราทั้งหมดไปถึงความฉิบหายในคราวนี้แหละ เจ้าช่างไม่รู้กำลังของตัวเองนะหวังจะไปสู้กับราชสีห์ได้อย่างไรราชสีห์ตัวนั้นเนี่ยจะมาทำให้เราทั้งหมดถึงแก่ความตายนะเจ้าอย่าได้ทำกรรมอันอุกอาจนั้นเลยเนาะ สุกรได้ฟังแล้วก็สะดุ้งครับตกใจกลัวนะถามว่าอ่าแล้วแล้วแล้วคราวนี้ เอ่อเราจะทำยังไงกันดีนะ พวกสุกรก็พากันพูดว่านี่แน่สหายนะเจ้าจงไปในที่ถ่ายอุจจาระของพวกดาบสเหล่านั้นนะ ก็มีศาลาของพวกดาบสอยู่ใช่ไหมดาบสเนี่ยก็จะ มาถ่ายอุจจาระอยู่อยู่เป็นโซนของเขาอะนะอ่ะแล้วก็ หมูเนี่ยก็เลยแนะนำกันนะบอกว่าให้ไอ้หมูที่ไปท้าสู้กับ ราชสีห์เนี่ย ไปในที่ไปส้วมนะไปหลุมส้วมของ ดาบสเหล่านั้นแล้วก็เกลือกตัวเข้ากับอุจจาระที่มันเหม็นๆนะ แล้วก็รอให้ตัวแห้งสักเจ็ดวันนะ เมื่อถึงวันที่เจ็ด จงไปเกลือกกลิ้งตัวให้ชุ่มด้วยน้ำค้างแล้วไป ให้ถึงที่นัดหมายก่อนที่ราชสีห์จะมานะ จง จงสังเกตทางลมให้ดี ว่าลมพัดมาทางไหนเจ้าจงไปยืนอยู่เหนือลมนะ ราชสีห์นั้นเป็นสัตว์ที่รักความสะอาด หากได้กลิ่นตัวของเพื่อน ก็คือ หมูเนี่ยเขาแนะนำแนะนำหมูตัวตัวนี้ใช่ไหมอ่าเป็นเพื่อนกัน หากเขาได้นะ เขาก็เลยบอกว่า หากราชสีห์เนี่ยได้กลิ่นตัวของเจ้าแล้วเนี่ยก็จะให้เจ้าเนี่ยได้ชัยชนะแล้วก็กลับรอดชีวิตกลับมานะ เจ้าสุกรอ้วนก็ทำตามที่เพื่อนแนะนำครับเอาตัวไปคลุก อุจจาระของฤาษีเนาะ จนเจ็ดวันผ่านไปพอวันที่เจ็ดก็ไป เกลือกกลิ้งตัวกับหญ้านะให้ชุ่มไปด้วยน้ำค้างนะแล้วก็ไปยืนอยู่ณที่นัดหมายครับอยู่เหนือลมด้วยนะ ราชสีห์นั้นได้กลิ่นตัวมันเข้าก็รู้ว่าตัวของ ตัวของเจ้าหมูเนี่ยเปื้อนอุจจาระไปเรียบร้อยแล้วนะจึงกล่าวว่าดูก่อนสุกรผู้เป็นสหายเอ๋ยนะ ท่านคิด แผนการได้แบบว่าใช้มีชั้นเชิงดีมากนะ หากท่านไม่เปื้อนอุจจาระแล้วล่ะก็วันนี้เราจะฆ่าท่านเสียตรงนี้แหละนะแต่บัดนี้เราไม่อาจจะเอาเอาฟันเอาปากเราเนี่ยไปกัดตัวท่านนะหรือว่าแม้แต่จะเหยียบตัวท่านด้วยเท้าเราก็คงจะไม่ทำเพราะท่านเปื้อนเปื้อนขี้อยู่เนาะนะ ฉะนั้นนะ เรา ถือว่าท่านชนะก็แล้วกันนะจึงกล่าวเป็นคาถาบอกว่า ดูก่อนสุกรนะเจ้าเป็นสัตว์สกสกปรกมีขนเหม็นเน่ามีกลิ่นเหม็นฟุ้งไปทั่วนะ แล้วก็บอกว่าหากท่านประสงค์จะสู้กับเรา เราก็ยินดีจะมอบชัยชนะให้แก่ท่านนะคือยอมแพ้พูดง่ายๆนะ ราชสีห์กล่าวว่านะ เราแพ้แล้วบัดนี้เจ้ากลับไปเสียเถิดนะ แล้วก็กลับจากที่นั้นมาไปเที่ยวแสวงหาอาหารดื่มน้ำในสระเสร็จแล้วก็กลับมาเข้าถ้ำในภูเขาตามเดิมครับแม้สุกรจะบอกกับพวกญาติๆว่า เห็นไหมเนี่ยวันนี้เราชนะราชสีห์แล้วนะ พวกสุกรเหล่านั้นก็ยังพากันตกใจกลัวอยู่ดีนะเพราะว่ากลัวว่าราชสีห์จะย้อนกลับมาสักวันหนึ่งเพื่อจะฆ่าพวกเราตายทั้งหมดนะครับนะจึงพากันเตลิดหนีไปอยู่ที่อื่นนะครับนะ พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วทรงประชุมชาดกนะบอกว่าสุกรในคราวนั้นก็ได้มาเป็นภิกษุแก่ในครั้งนี้ส่วนราชสีห์ก็คือตัวเราตถาคตดังนี้แหละนะครับเป็นอันจบสูกรชาดกนะครับนะ ก็ เรื่องหมูหมูเนาะอ่าบางทีคนเรา อ่า เขาเรียกว่าไงนะ ทะนงตัวไปเนาะสำคัญตัวผิดนะครับนะ คิดว่า เราเนี่ย มี ความเป็นใหญ่ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเงี้ยบางทีเห็นคนที่เขามีกำลังมีอำนาจมี อะไรเงี้ยแล้วก็ คิดว่าจะสามารถเอาชนะเขาได้หรือว่าตีตนเสมอเขาได้นะบางคนนะอ่าเทียบอีกอย่างหนึ่งนะ บางคนไปเห็นครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์แล้วก็ไป ไปล่วงเกินอ่ะไปล่วงเกินเหมือนหมูตัวเนี้ยนะล่วงเกินราชสีห์นะแล้วก็ไม่รู้ตัวนะบางทีครูบาอาจารย์นะท่านก็ไม่ได้ท่านก็ไม่ได้อะไรหรอกนะฮะท่านก็เอ็นดู ท่านก็สงสารนะ ท่านก็ไม่อยาก ไม่อยากจะ พูดอะไรให้ให้แบบเจ็บช้ำเจ็บช้ำน้ำใจเนาะเพราะว่าเท่านี้เนี่ย บางคนที่ไปล่วงเกินเนี่ยเขาก็บาปของเขา ครูบาอาจารย์บางท่านนะท่านท่านจะไม่ค่อยสุงสิงนะครับท่านจะไม่ค่อยสุงสิงไม่ค่อยทำตัวให้เป็นเป็นข่าวอะไรมากนักเนาะคนก็เลยเข้าใจนะคนจำนวนมากก็เลยเข้าใจว่า พระเนี่ย มีแต่พระ แบบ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 ที่ผู้คนไม่ชอบกันนะนะ มีแต่แบบนั้นทั้งนั้นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ครูบาอาจารย์พระที่ท่าน มีปฏิปทาแบบดีๆเนาะงามๆเนี่ยท่านก็มีอยู่อยู่ยังมีอยู่เยอะนะครับแม้ว่าจะร่อยหรอไปตามวัยไปตามกาลเวลาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังมีอยู่เยอะแต่บางคนนะก็ไม่รู้นะครับบางคนก็ บางทีก็ไปฟังคนอื่นมาหรือว่ายังไงนี่เนาะแล้วก็เอ่อก็ไปล่วงเกินลามปามท่านนะทีนี้ผมอยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะเราดูไม่ออกนะเราเราด้วยสายตาของมนุษย์ธรรมดาเราเนี่ยเราแยกไม่ออกหรอกครับว่าพระรูปไหนเนี่ย มีคุณอันวิเศษหรือไม่มีอย่างไรนะ มีใครพูดอะไรมาจริงๆก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับนะ แล้วก็ดีที่สุดเนี่ยอย่าวิจารณ์นะครับอย่าวิจารณ์อย่า อย่าไปพูดในทางที่เอาข่าวเรื่องไม่ดีของท่านเนี่ยไปพูดเสียหายๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันความจริงเป็นอย่างไรใช่ไหมนะ สมมุติว่าสมมุติว่าท่านไม่ดีจริงๆนะแล้วเราไปพูดเนาะ เราก็เสมอตัวครับเราไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่จริงขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยจะเสียหายมากนะครับ เคยมีเคยมี คนนะ ไป เหมือนมาตั้งตัวเป็นเป็นศัตรูกับครูบาอาจารย์อ่ะจะพยายามไปให้ร้ายท่านอะไรอย่างเงี้ยนะ รูปหนึ่งนะไปไปไป ทำตัวเป็นเป็นศัตรูกับครูบาอาจารย์อยู่รูปหนึ่งนะ ครูบาอาจารย์ท่านไม่ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรนะท่านอยู่เฉยๆนะ แล้วก็คนเนี้ยเขาก็เขาก็มีพรรคพวกของเขานะซึ่งก็เป็นคน มีชื่อมีเสียงอยู่ในสังคมนะแล้วก็ ก็ไปเข้าข้าง ฝั่งที่จะมาแบบว่าให้ร้ายครูบาอาจารย์ ใช้วิธีไหนรู้ไหมฮะก็พยายามจะไปให้ ครูบาอาจารย์ อีกอีกอีกวัดนึงอ่ะที่ที่มีชื่อเสียงเหมือนกันเนี่ยนะครับนะ ออกมาแบบว่าวิพากษ์วิจารณ์ครูบาอาจารย์รูปแรกเนี่ยที่ที่ที่พูดถึงเนี่ยนะ เสร็จแล้ว องค์ที่ท่าน องค์องค์องค์ที่สองเนี่ยนะครับที่ที่ ฆราวาสท่านเนี้ยพยายามจะไปหลอกใช้ให้ท่านไปไปให้ พูดให้พระรูปแรกเสียหายนะ ท่านก็บอกเลยนะว่าโอ้นะ ถ้าจะไป หาเรื่องกับ หลวงพ่อท่านเนี้ยนะท่านบอกว่าอย่าเลยนะเปลี่ยนใจเถอะนะเดี๋ยวนรกจะกินหัวเอานะ นะพอท่านทักมาอย่างนี้ปุ๊บนะคนนั้นก็เลยแบบหยุดเลยนะครับหยุดเลย ตั้งแต่นั้นมานะก็เลย ก็เลยไม่ทำอย่างนั้นอีกนะก็เงียบเงียบไปนะครับแต่แต่ถามว่ากล้าเข้าหน้าครูบาอาจารย์ไหมก็ไม่กล้านะครับไม่กล้า คือก็เลยต้องห่างออกไปเนาะนะแต่เขาก็ยังวนเวียนอยู่ในแวดวงนี้แหละนะยังอยู่ในแวดวงเนี่ยคนไม่รู้ก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจ ท่านไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรหรอกผมไม่ได้ต้องการให้ท่านรู้ว่าเป็นใครผมแค่อยากจะบอกว่า คนที่สำคัญตัวผิดเนี่ยมันมีอยู่นะครับมันมีอยู่มันไม่ใช่ไม่มีเนาะ งั้นเรา วางใจดีๆนะนะวางใจดีๆนะ เรื่องบางเรื่องนะครับเรื่องของพระให้พระท่านจัดการนะ ถ้าท่านไม่จัดการนี้เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะเราก็ดูแล้วกันเนาะ อันไหนเราเลื่อมใสศรัทธาเราก็ไปไหนเราไม่เลื่อมใสเราไม่ศรัทธาเราก็ไม่ต้องไป แต่ก็ไม่ต้องไปพูดให้ท่านเสียหายนะเอาหลักไว้ตรงนี้นะครับเราจะปลอดภัยนะครับนะ อ่า โอเค คืนนี้ก็ พอสมควรแก่เวลาจริงๆแล้วก็สั้นมากเลยนะครึ่งชั่วโมงเอง ครึ่งชั่วโมงเอง ก็นั้นก็แยกย้ายกันไปนะไหว้พระสวดมนต์ เดินจงกรมนั่งสมาธิอะไรก็ทำตามสมควร ท่านนะก็ คืนพรุ่งนี้สามทุ่มครึ่งโดยประมาณ ต้องย้ำว่าโดยประมาณนะอาจจะช้าไป เร็วไปบ้างอะไรเงี้ยนะเร็วไม่ค่อยมีหรอกนานๆทีนึงแต่ว่าช้าไปเนี่ยบ่อยนะต้องขออภัยด้วยนะฮะขอบคุณมากที่ติดตามคืนนี้บุญรักษาทุกท่านนะฮะขอบคุณนะสวัสดีครับ